จากก้อนหินเปล่าๆนำมาเป็นบอนไซก่อหิน สร้างเป็นบอนไซก่อหินแบบนี้นะครับ มีวิธีทำยังไงนะครับ วันนี้ชมรมบอนไซสุพรรณจะมาสอนทุกขั้นตอนเลยนะครับ ไปรับชมได้เลยครับ สวัสดีครับวันนี้TONO Channel นะครับเพจ I Love บอนไซนะครับวันนี้จะพาทุกท่านมาที่สวนอาจารย์ปองสายห้านะครับ งาน
เนี้ยมันจะมีภาพรวม
meeting ชมรมบอนไซสุพรรณนะครับมีการสอน
มันจะอยู่ด้วยกัน
ทำไม้ก่อหินนะครับไปชมบรรยากาศเลยครับ
ทั้งลักษณะตกทั้งลักษณะของก้อนหิน ทั้งลักษณะของรากนะครับ ในเมื่อรากมัน คดค้อเอ่อคดโค้งอ่อนโยนอย่างนี้นะครับ ผมก็จะทำในลักษณะกิ่งที่มันค่อนข้างอ่อนโยน ลงมาให้มันรับกับก้อนหิน รับกับลักษณะของโครงสร้างของต้นไม้นะครับถ้าเขา ค่อนข้างโค้งไปโค้งมาอ่อนช้อยนะครับ อ่อนโยน การลงของมันก็จะอ่อนโยน โค้งลงมาด้วย ถ้าเราจะทิ้งทางด้านนี้ลงมาเราก็ต้องทิ้งให้มันอ่อนโยนลงมา ถึงเวลาแล้วนะครับ เดี๋ยวเชิญคุณทินนี่ครับเป็นวิทยากรภาคบ่ายในเรื่องเกาะหินของเรา ปรบมือให้คุณทินนี่หน่อยครับ
ที่หมู่บ้านบอนไซเนี่ยที่เมืองกาญเนี่ย จะมีหินเยอะมากนะครับเราสามารถไปเลือกซื้อที่นู่นได้ซึ่งผมเองก็ไปซื้อที่นู่นเหมือนกันนะครับ ก้อนนี้มาจากเมืองกาญเหมือนกันนะอันนี้ผมได้มาจากพี่วิเมื่อเช้านะครับที่เราจะมาเรียนรู้กันวันนี้ครับเราจะเลือกรากคัดรากแล้วก็วางแผนรากไว้เลยนะครับเพราะฉะนั้นรากของเราเนี่ยมันจะไม่ไม่ไม่เป็นรากที่มันสเปะสปะครับ หินก้อนนี้เป็นหินหนังช้าง การ จะทำไม้เกาะหินหนึ่งคือเมื่อเช้าอาจารย์หนุ่มคิดสอนไปแล้วก็คือหนึ่งจะต้องมีฐานมีฐานเพื่ออะไรมีฐานเพราะว่าเวลาเราทำเนี่ย มันจะได้วางมั่นคงแล้วก็เวลาไปปลูกจริงนะครับตรงนี้จะเป็นช่วยเป็นการช่วยพยุงให้ไม้เราไม่ล้ม นะครับคราวนี้ วิธีการทำก่อหินยังไง สิ่งแรกที่ต้องเตรียมก็คือนะ ก้อนหินมีแน่ ก้อนหินทำฐานไว้นะครับ พันไม้พันไม้เมื่อเช้าอาจารย์คิดบอกไปแล้วว่าเราต้องเตรียมพันไม้ก่อนนะครับทำจะเป็นกิ่งเพาะเม็ด จะเป็นกิ่งตอนหรือว่าจะเป็นกิ่งชำทำให้รากมันยาวเข้าไว้ นะครับแต่สำคัญคือรากอย่าแข็งมากให้มันลักษณะ โค้งงอได้นิดหน่อยนะครับ เชือก กรรไกรไอเฟลมาอย่าขโมย เอ่อนะครับอุปกรณ์ไม่มีอะไรแล้วก็ เป็นพวกตระกูลดินใบกระปูแล้วก็ เอ่อไอ้นี่สำคัญ ตะข่ายตะข่ายพลาสติกนะครับถ้าซื้อทางอินเทอร์เน็ตทาง Lazada อะไรพวกนี้ครับม้วนหนึ่งสามสิบเมตรประมาณเจ็ดร้อยบาทรวมส่งด้วยนะ ใช้อย่างนี้ดีกว่าครับมาตรฐานเมื่อก่อนผมใช้กระสอบ กระสอบผุแล้วผุอีกพี่โตโน่จะเห็นไอ้รอบแรกๆนะกระสอบผมยังต้องปะเลย กระมังกระมังก็โฆษณาให้ก่อนหน่อย กระมังตังงูอันนี้ผมเคยใช้ที่บ้านปลูกมายี่สิบกว่าปีบางลูกยังไม่พังเลยยังเหนียวอยู่เลย แต่อื่นยกไปปีเดียวก็กรอบนะครับ นะ อันนี้ลูกประมาณสักสามสิบสามสิบกว่าบาท เอาเลยครับตั้งตั้งเลยตั้งเลยตั้งเลยตรงไหนก็ได้ครับ ไม้เนี่ยไม่ต้องเอาสูงตัดไปเลยครับไม่ต้องเกรงใจตัดเข้าไปเลยเพราะว่าถ้ายิ่งสูงเนี่ยเดี๋ยวเราจะทำกรอบยาก
มันเกะกะนะ
ครับมันจะจับตัดไปเลยครับไปเหลือมาสักสามเส้นสี่เส้นพอ
แล้วพอเราเอาเอารากออกเนี่ยบางทีมันช้ำมันเฉา
ใช่ครับตัดไปเลยไม่ต้องเกรงใจ
ลดการคายน้ำด้วยครับลดการคายน้ำด้วยครับแต่ถ้าตัดจะดีกว่า ครับ มีการเอาเอารากออกนะครับ
เอาแล้วออกมือ
ใช้มือบี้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 เอาเศษดินออก ถ้าโพไซไกลกลางเรื่องง่ายเลย
ได้ได้ได้
ครับเป็นไม้ที่มีรากอากาศอยู่แล้วนะครับ
มีมีกรรไกรอีกไหม
เอามีกรรไกรไหมขอกรรไกรหน่อยสัก
ไม่ไม่ไม่ ทางโน้นก็มี
แล้วคนอื่นดูก็ทำตามไปไปได้เลยไหม
ได้ได้ทำได้เลยทำได้ทำกันที่แหละ
ครับทำพร้อมกันไปเลยครับ Learning by doing ทำตามกันไปเลยครับ นะครับ
เราใช้สามเราใช้สามรากสี่รากเองนะครับบางต้นบางต้นผมใช้สองรากก็มีบางต้นใช้สามสี่ห้าประมาณนี้ครับอืม
เดี๋ยวยังไงเลือกรากหลัก
เลือกรากหลักก็คือรากที่มันใหญ่ๆอ่ะเห็นไหมเดี๋ยวมันจะมีรากเนี่ยอย่างเงี้ยรากเพียบเลยต้องตัดออกครับเนี่ย
อ๋อครับครับครับ เดี๋ยวเราเขย่าสางดูก็เดี๋ยวก็จะรู้แล้วอันอันไหน
เดี๋ยวนะเพราะมันต้องล้างรากนิดนึงครับเพราะว่ารากเยอะโรครากเยอะ อ่าได้ได้
ไหนๆจัดจริงๆต้องจัดเต็มครับ ล้างให้เห็นจะๆเลย
อ่าเนี่ยครับพอละ
ครับ
คือรากรากมันเยอะครับรากไปฝอยรากเล็กๆเอาออกเลยครับยกลงเลยนะครับพี่ครับ
อันนี้ยกลงนะ
คือเอารากหลักไว้ประมาณสักสี่เส้นห้าเส้นก็พอแล้วครับพอละ
ไม่ไม่จำเป็นต้องลากรอบแบบแบบแบบลากกระโปรงไม่ต้องขนาดนั้น
ไม่ต้องไม่ต้องขนาดนั้นเพราะว่ารากรากเราบิดไปบิดมาได้
ครับ
เราเราบิดคือ ใช่
แต่ไอ้รากหลักเนี่ยควรจะเอาไว้ให้ยาว
ใช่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 
เพื่อเกาะหินได้ได้ยาวอ๋อ
อ่าคราวนี้บ่าเกาะ เออเกาะเมื่อเช้าเรียนทฤษฎีไปแล้วคราวนี้การเกาะส่วนใหญ่จะเกาะตามบ่า ส่วนใหญ่จะเกาะตามบ่าเลือกเลยครับเกาะตำแหน่งไหนก็ได้ที่คิดว่าสวยส่วนใหญ่นะส่วนใหญ่ผมจะให้เหลือตรงนี้เรื่องหัวหินไม่ใช่ประจวบนะไม่ได้ไปประจวบ นะหัวหินเนี่ยให้เหลือประมาณสักนิดนึงส่วนใหญ่ประมาณหนึ่งจุดสาม หนึ่งจุดสี่ ลากให้อยู่ประมาณสองในสามอะไรเงี้ยมันจะดูลักษณะสวยงาม ไม่ต้องให้มันสะอาดมากเหลือบ้างไม่เป็นไรครับเหลือบ้างไม่เป็นไรนะฮะผมเอาประมาณนี้แล้วให้มองเห็นรากหลักมันสักห้าหกรากอะไรเงี้ย นะครับใช่อย่างเงี้ยครับผมบอกเลยผมผมจินตนาการว่าผมจะสร้างสร้างต้นไม้ไปในแนวทางด้านขวามือผมทางซ้ายมือพวก ครับครับมันมันแล้วแต่จะเป็นแล้วแต่จินตนาการเราว่าจะให้สร้างไปทางเดียวกับหินหรือตรงข้ามกับหินเราวางแนวของต้นไว้เลยเพราะว่าต้นเนี้ยถ้ามันได้ที่ทางแล้วเราสามารถเขียนแล้วสร้างกิ่งหนึ่งได้เลยนึกออกไหมฮะแต่ถ้าเราไม่วางตำแหน่งนี้ไว้ปุ๊บ เป็นต้นตรงๆเนี้ยเราจะต้องมาตัดอีกทีหนึ่งเพื่อจะเอี้ยวต้นให้มันได้ตามที่ทางเราเนี่ยมันจะเสียเวลาเป็นปีเหมือนกันนะเพราะนั้นการวางตำแหน่ง ต้น รอบแรกก็ค่อนข้างสำคัญนะครับเอา แนวต้นแรกครับให้ได้เลยให้ได้เลยนะครับ แล้ว วางตำแหน่งทาบแล้ววางตำแหน่งทาบแล้วให้เลือกเส้นรากหลักประมาณสักสี่ห้าเส้นให้กระจายกันไปตาม ตามแนวหินตามแนวหินที่เราคิดว่ามันควรจะไปให้มองภาพไว้เลยว่าเราจะสร้างเส้นไหนเส้นไหนแล้วเอารากหลักนะครับ รากหลักที่เราเลือกไว้เมื่อกี้เนี่ยให้ไปตามเส้นนั้นอันเนี้ยสำคัญมากเป็นการทำรอบแรกเป็นการทำรอบแรกวางรากหลักให้ได้ก่อน วางรากหลักให้ได้ยังไม่ต้องไปสนใจรากแขนงหรือรากย่อยๆเพราะว่าเดี๋ยวเราต้องมีการเลี้ยงเรามีการเลี้ยงรากแขนงรากย่อยมันจะเกิดมาเอง รอบสองรอบสามเราก็มาจัดพวกนี้อีกทีหนึ่ง การวางตำแหน่งรากรอบแรกค่อนข้างสำคัญนะครับค่อนข้างสำคัญวางวางตำแหน่งไว้เลยครับสักสี่รากห้ารากให้ได้ตามลักษณะที่เราเราต้องการ นะครับ เดี๋ยวเราจะรัดโดยใช้เชือกนี่แหละครับมัดมัดไม่ต้องไปมัดเยอะมัดทีละเปาะมัดทีละเปาะแล้วมันจะง่าย มัดมัดต้นกับหินก่อนอันดับแรก ได้ขอบคุณครับเอ่อ มัดพอคร่าวๆครับมัดพอคร่าวๆ ถึงไหนแล้วเอ่ย <laughs> กำลังล่าล่ากันอยู่เลย ตกใจนิดนึง เจ๊ครับขอกันไกลนิดนึงไกลอยู่ที่ใครแล้ว ขอบคุณครับพี่ โอเค อ่าถึงไหนกันแล้วครับถึงไหนกันแล้วโอเค คราวนี้มัดมัดรอบแรกมัดมัดเชือกคาดกับต้นไว้ก่อนให้พออยู่ครับพออยู่พอ นะครับ โอเค ถ้ามันมาอย่างนี้นะครับเดี๋ยวเราเลือกเลือกเส้นเส้นรากหลักไว้เป็นรากหลักครับ คือไม่จำเป็นว่ารากหลักเนี่ยจะต้องเป็นเส้นเดียวเอาไว้สองเส้นคู่ก็ได้เผื่อเราเลือกเผื่อรากใดรากหนึ่งรากใดมันเสียนะครับ นะครับเอ่อมัดรอบแรกแล้วก็พยายามจัดรากหลักครับอันนี้ผมจัดรากหลักไว้ประมาณห้ารากตอนนี้นะข้างหน้าสองข้างๆหนึ่ง อีกข้างหนึ่งมันจัดไม่ได้เพราะว่ามันชนกับตัวหัวหินเนี่ยข้างหลังอีกสองเพราะนั้นผมใช้แค่ห้าเส้น รากนึกออกไหมแต่ละเส้นเนี่ยมันบางเส้นผมใช้เป็นเส้นคู่เพราะอะไรเพราะว่าผมผมเผื่อไว้เผื่อมันเสีย นะครับครับ คือบอกว่ารอบแรกเนี่ยไม่ต้องไปพิธีพิถันอะไรมากเอาจัดแนวให้ได้ก่อนพี่แขกยิ้มแล้วพี่แขกเคยทำใช่ไหม เออที่บ้านเขาเคยทำนะครับเออ แล้วก็มัดมัดไล่ระดับไปเรื่อยครับ ไม้ไล่ระดับไปเลย น่าไม่ทำ อ่าผมเสร็จแล้ว ทำจริงๆคือทำไม่นาน ทำจริงคือทำไม่นานมัดรากหลักให้ได้ครับแล้วก็มัดตามปอเลยเนี่ยผมใช้แค่สี่ปอเองจบละสำหรับ สำหรับ ขั้นแรกนะครับ ท่านี้เองครับ จะเห็นว่ารากมันเยอะแยะเลยแต่จริงๆเรามีรากหลักอยู่เรามีรากหลักอยู่ครับรากหลักเนี่ยต่อไปจะเป็นรากที่มันโตแล้วเราก็ใช้เลื่อยอีกทีหนึ่งเวลาการทำในการทำล้างรากรอบสองนะครับ เนี่ยเห็นไหมจริงๆเนี่ยถ้าคนขยันหน่อยผมก็จะมาตัดรากฝอยอะไรพวกนี้มันแย่งอาหารนะครับเนี่ย จริงๆตัดทิ้งได้เลยนะเอารากหลักๆไว้ก็พอครับ เพราะจริงๆมันจะแย่งอาหาร มันเราต้องการให้รากหลักมันโตอยู่แล้วนะครับเห็นไหมเนี่ยรากหลักหนึ่งสองเนี่ยสามเนี่ยสี่ห้าหกเนี่ยอาจจะหกรากเอง นะครับหมดหกรากเอง นะฮะนี่รอบๆคือไม่ต้องห่วงว่ารากตัวนี้มันจะสั้นหรือ คือคือเอาที่ทางมันได้ก่อนรากมันสั้นเดี๋ยวมันโตเวลาเราเลี้ยงไปมันโตรากมันยาวเอง นะครับมันจะง่ายกว่านี้ นะครับ ขอบคุณอาจารย์สมคิดครับอุตส่าห์ไปช่วยอันอันนี้ อาจารย์อาจารย์สมคิดนี่ไปเรียนที่เมืองกาญมากลับมาออฟฟิศทำตอนนี้ได้หกสิบก้อนแล้วครับในเวลาแค่ประมาณเดือนเศษๆเอง กลายเป็นมือโปรแล้วครับอาจารย์สมคิด เดี๋ยวเดี๋ยวรอบหน้าเราจะไปลุยสวนพระกำนันโก๊ะกันดีกว่า ครับ โอ้ตอนนี้กำลังเมามันครับกำลังเมามันกันเลยจัดราก รากรากที่เป็นรากฝอยรากที่มันเป็นรากที่มันไม่แข็งแรงครับ ตัดทิ้งได้เลยเอาเอารากหลักๆไว้พอ คือถ้าถ้าเราใช้ตระกูลโมกเนี่ยรากมันจะเยอะบางทีเอ่อต้องขยันนิดนึงตัดออกก่อน แต่ถ้าคุณใช้ตระกูลพวกมะขามเพมหน้าเอ่อมะสังอะไรพวกนี้ครับรากมันจะน้อยกว่านี้ก็มันจะง่ายกว่านี้เยอะ โอเคไหมใส่ใส่ดินไปก็ปูไปนะครับเอาแค่พอประมาณ อ่าโอเคใส่ดินใส่แก่ไปรอบแรกนะครับ แล้วคราวนี้ถึงขั้นตอนการ นะครับขั้นตอนการหุ้มแกบดำ อ่าที่ผมครับ อ่านะครับขั้นตอนการหุ้มนะครับเอาตะข่ายนะครับจะมีให้ตรงนี้เห็นไหม ถ้าถ้ามันสูงไปให้ตัดครึ่ง นะครับถ้ามันสูงไปให้ตัดครึ่ง อ่าครับถึงไหนแล้วถึงขั้นตอนเอาลงแล้วก็เอาใบกระปูลงนะครับใบกระปูลงกัน คือคือถ้าไม่มี โอ้โห คือคือถ้าไม่มีตัวไอ้พลาสติกตะข่ายพลาสติกนะครับใช้กระสอบก็ได้นะกระสอบที่เราซื้อแกบดำซื้อใบกระปูมาก็ได้แต่ว่ามันยังไม่ค่อยทนนะครับเมื่อก่อนผมก็ใช้แบบนั้นแหละนะครับ
ของอาจารย์ ซื้อที่มองงบชมรมจัดไป
อ่าอันนี้ผมเริ่มมัด มัดตัว ไอ้ตะข่ายแล้วนะฮะเอาใช้ลวดมัดนะครับใช้ลวดมัดแหละตะข่ายฮะ เอาให้แค่ล้อมรอบล้อมรอบเจ้าตัวหินนะครับแล้วก็ให้พ้นล่างนิดนึงพ้นล่างนิดนึงเพราะว่าเดี๋ยวเราต้องกบแกบดำเนี่ยให้สูงเกินรากนะครับ
อันนี้อันนี้แกบครับแกบ ครับปูพอแล้วครับ
อันนี้ปูปูปูดิน
เอาเป็นดินใบกระปูด้วยครับ
ไม่ได้ปูลงไปก่อนใช่ไหมครับ
ก็อย่างนี้ธรรมดาเพราะเดี๋ยวก็ต้องปล่อย เป็นแค่เป็นตัวยู
เอาแกบดำใส่ละนะครับ ตามเนี่ยก็ต้องกดให้แน่นๆนะกดแน่นๆแน่นๆแน่นๆเลยแน่นๆเลย
เวียนไปเรื่อยๆให้มันเป็นวงกลมครับ
แต่แนะนำตัวนี้ดีมันจะไม่ไม่ยากครับเดี๋ยวเราจะได้ทำเรื่อยๆเราลดน้ำมันก็ยุบอยู่ดีนะครับอัดให้แน่นไปเลย
ถ้าถ้าตกนี่ให้ยุบอีกเติมอีก
ไม่เก็บตามเลยพี่อันนี้ผมซื้อราคาส่งกระสอบยี่สิบห้าบาทซื้อส่งทีก็ไปร้อยอ่ะ คือคือนี้เราเรามันมันเตี้ยไปแล้วก็จับนิดๆได้ไม่มีปัญหา เออได้นี่เห็นไหม คือหลักการใส่แกบดำครับอย่างน้อยต้องให้สูงท่วมรากมันต้องให้รากมันท่วมแล้วก็แข็งแรงอันนี้คือส่วนสำคัญที่สุดนะครับถ้ารากไม่แข็งแรงเนี่ยยังไงไม้ก็ไม่โตนะครับแล้วพยายามกดให้แน่น กดให้แน่นเนี่ยบางคนถ้ามันมีสายยางนะครับก็สายยางน้ำลดเลย นะครับแล้วก็กดไปเลยมันจะแน่นนะครับ
ชนิดติดพืชแต่มีดินเหนียวติดอะดีมาก
อ่าโอเคนะครับผมของผมเรียบร้อยนะคราวนี้เดี๋ยวเราลดน้ำครับเราลดน้ำมันจะยุบอีกหน่อยหนึ่งแล้วก็เติมแกบดำไปแค่นั้นเอง นะครับเติมแกบดำไปเนี่ยเรียบร้อยแล้วอันนี้ผมไม่ได้เตรียมไม้มานะเดี๋ยวถ้ามันมีไม้ไม้เขาเรียกอะไรไม้ไม้ ไม้ปักอะครับปักแล้วก็รัดก็ต้นไว้ทีหนึ่งมันจะได้แข็งแรงขึ้นเนาะนี่คือผลของการทำอาจารย์อาจารย์สมคิดแกเพาะรากตัวต้นปอปอทะเลเนาะอาจารย์เนาะ ปอทะเลไว้ประมาณเดือนกว่าๆสองเดือนคราวนี้รากมันมีความยาวอยู่ระยะหนึ่งแกก็มาเกาะหินรัดจัดจัดรากหลักตั้งแต่ตอนนี้เลยแต่ผมเข้าใจว่ารากบางรากอาจารย์เผื่อไว้อาจจะต้องตัดออกบ้าง ตัดทิ้งได้ครับตัดทิ้งได้เผื่อไว้ได้ครับอันนี้คือเป็นการทำจริงเลยอันเนี้ย ที่อาจารย์แกไม่หุ้มหมดเพราะว่าข้างบนนะครับรากมันมีความแข็งแรงอยู่แล้วแกหุ้มอาจจะครึ่งเดียวก็ได้ครับแต่ว่าถ้าแนะนำก็คือแนะนำให้หุ้มทั้งหมดเลย มันจะมีความแข็งแรง นะครับ อ๋อขออาจารย์รื้อไปแล้วรอบหนึ่งครับ การรื้อรอบสองการรื้อรอบสองให้ดูระยะใบคือผมจะบอกว่า ไม้เนี่ยถ้าใบยอดไม่โตไม่ต้องไปดูข้างล่างรากไม่มีทางโต เพราะนั้นถ้า ถ้าใบเนี่ยมันมีความฟูมันมีความงามระยะหนึ่งเนี่ยครับ รากมันจะไปเพราะนั้น ระยะโดยทั่วไปเนี่ยไม้แต่ละชนิดมันจะให้รากหรือว่า ความยาวของรากไม่เท่ากันอย่างเช่นเพมหน้าเนี่ยประมาณสามเดือนก็ล้างได้ละปอประมาณ สองถึงสาม เดือนปออาจจะเร็วนิดนึงนะครับ หมากเล็กหมากน้อยประมาณ สามถึงสี่ เดือนล้างรากรอบแรกได้คราวนี้ผมอยากให้สังเกตว่า ไม้ไม้ล้างรอบแรกนะครับไม้ล้างรอบแรกเนี่ยระยะใบขนาดไหนให้สังเกตไว้ อ่ะเวลาทำเวลาทำจะถัดไปเราจะได้ใช้ระยะใบขนาดนี้ในการล้าง ก็จัดจัดจัดให้เป็นระเบียบตามตามที่ทางที่เราต้องการนะรากให้มันมีความโค้งความแอ่นความอะไรตามตามแนวหินไปนะครับ อย่างต้นนี้ครับตอนนี้ผมล้างรากประมาณสักสี่ห้ารอบตอนนี้นะห้ารอบ อันนี้ว่าการสร้างประมาณสักสามปีเศษนิดเดียวนะครับ ประมาณสามปีสองเดือน อ่าอย่างนี้ส่วนของล่างคือจบละ รากจบแล้วแต่ข้างบนยังไม่จบเหลือรายละเอียดข้างบนนะครับ อันนี้เอามาโชว์ตัวตัวการสร้างรากครับนะ ระยะเวลาการสร้างรากข้างบนเนี่ยประมาณสักปีเศษเองไม่ถึงสองปี ที่เหลือคือเลี้ยงให้โตแล้ว มันเร็วมันเร็วครับ ทำจริงๆไม้เกาหินนะครับ มันค่อนข้างเร็วนะครับ เร็วและเร็วมากด้วยนะครับ เออตอนนี้ตอนนี้ ประมาณสามปีสี่เดือนตอนนี้สามปีสองเดือนถ้าท่านใดที่มีพื้นที่นะครับเลี้ยงบนดินก็จะเร็วกว่าอีก เร็วกว่าอีกครับอย่างเป็นหน้าต้นขนาดข้อมือครับปีเศษบางทีก็ทำได้ละ ใช่ใช่มันมัน อ่าถ้าเลี้ยงกับดินจะเร็วกว่าครับ
วันนี้ก็ได้รับความรู้และก็ได้รับข้อมูลจากเพื่อนๆมาเป็นอย่างดีนะฮะเห็นมีทั้งผู้ค้านะฮะแล้วก็เพื่อนๆเนี่ยมาร่วมกันจอยในงานนี้ก็รู้สึกอบอุ่นครับสมาชิกใหม่ก็รู้สึกยินดีด้วยนะครับกับ ชมรมของที่สุพรรณนี้นะครับก็ไม่มีอะไรมากครับก็ขอขอบคุณมากครับที่จัดงานนี้ขึ้นมานะฮะแล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะได้มาร่วมงานในทุกๆของชมรมบอนไซ นะครับขอบคุณมากครับ
ครับสวัสดีครับครับ ครับมี แจ้งข่าวให้ท่านทราบนะครับถ้ามาก็ยินดีต้อนรับทุกครั้งครับ ใคร
ก็น้องใหม่นะครับ ก็ มีความ รู้สึกดีทุกครั้งครับที่มาที่มาเวิร์กช็อปกับสุพรรณบุรีครับ แล้วถ้ามีโอกาสจะมาเรื่อยๆครับ ขอบคุณมากๆครับ
ขอบคุณครับ